รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สลากออมสินพิเศษ 2 ปี เพิ่มเงินรางวัลที่ 1 เป็น 10 ล้านบาท ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
Best International Travel and Agency
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันทึกท่องเที่ยวค่ะ พบกับบุ๋มกุญชลีปรีชยาดีกุลนะคะ สัปดาห์นี้บุ๋มพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ภูลังกาจังหวัดบึงกาฬที่คนไทยรู้จักกันดีในนามว่าถ้ำนาคาค่ะ และที่สำคัญค่ะ บุ๋มไม่ได้มาคนเดียวค่ะ มากับผู้รู้ลึกรู้จริง เรียกได้ว่าเป็นปรมาจารย์ของจังหวัด เส้นอีสานนครพนมบึงกาฬและที่สำคัญเขาเป็นไกด์ประจำบริษัท Best International ค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> ยิ่งใหญ่มากเลยคุณผู้ชมค่ะ ดิฉันพิมนาราสุภจรัสพัฒน์น้องโจโจ้นะคะ เป็นไกด์นะคะมุกเทพนะคะ ประจำนะคะ Best International หนึ่งในนะคะ อีกหลาย ๆ ร้อยคนที่เก่งที่สุดในนะคะ Best International นะคะ
โอ้โห ยกให้เป็นที่หนึ่งเลยเหรอ
ไว้มีหลายคน <laughs> ด้านหลังของเราพี่บุ๋มขา ก็คืออุทยานแห่งชาติภูลังกา ดิฉันนะคะขยับไปนิดเดียวค่ะ ก็คือบ้านเกิดดิฉันละ
ค่ะ
อำเภอบ้านแพงนะซึ่งนะคะอุทยานแห่งชาติภูลังกานี่นะเขากินพื้นที่2จังหวัดด้วยกันคือ
อืม
จังหวัดบึงกาฬและจังหวัดนครพนม
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
นะคะตัวเองพร้อมยัง
ยังไม่พร้อมเพราะว่าเรามากันสองคนไม่ได้
ไว้ต้องเอ้าเดี๋ยว ทำไมอะคะทำไม
เราคือเทปนี้ต้องบอกก่อนว่า เราเที่ยวกันสองคนจะผู้หญิงไป
รู้สึกมันแบบขาดอะไรไปอย่างหนึ่งใช่ไหม
ขอหนุ่มที่เรียกว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับประเทศ
เดี๋ ยวแสดงว่ามีแขกรับเชิญมาในเทปนี้อีกเหรอ
แขกรับเชิญที่เรียกว่าพี่เคยร่วมงานกับน้องเขาเมื่อ 7 ปีที่แล้ว เคยไปทำรายการบันทึกท่องเที่ยวด้วยกันอยู่นะคะแล้วตอนนั้นน้องเขาก็มีชื่อเสียงมาผ่านมา
ค่ะ
7 ปี
อุ้ยกลับมาบ้าน
น้องก็น่ารักขึ้น แต่เราบวมขึ้น แล้ว
ได้ค่ะได้
เราต้องพาน้องอ่ะเขาไปถ้ำนาคาด้วย
เอาได้เลยงั้นขอ เร่งให้พี่น่ะนะคะเบิกเลยค่ะเบิกผู้ชายให้หนูหน่อยคนนึง
ได้ค่ะขอต้อนรับน้องเก่งทัชยะปทุมวัน
สวัสดีครับสวัสดีพี่ผมครับสวัสดีพี่โจ
สวัสดีค่ะน้องเก่ง
สวัสดีค่ะอุ้ยขนลุกเลยอ่ะมาแล้วเห็นตัวจริงๆตัวเป็นๆตอนนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็ยินดีเลยนะคะคุณเก่งเป็นยังไงเตรียมพร้อมเขาหลอกมาหรือว่ายังไงเนี่ย
ครับ เขาหลอกมา ไม่ใช่
ไม่ถามก่อนเก่งเคยมาถ้ำนาคาไหม
เก่งจะบอกว่าที่เนี้ยเป็นที่ที่ เราได้เห็น ช่วงที่เป็นกำลังเป็นกราฟที่ก่อนจะเป็นช่วงที่กำลังก่อนจะ fever ครับพอเดี๋ยวมีคนแชร์แล้วเรารู้สึกว่าอยากมาแต่ยังไม่ได้มีโอกาสได้มานะครับไม่ได้มีโอกาสได้มา
อ๋อ พร้อมยังคะ
พร้อมมากๆครับฟิตมากเนี่ยผมเตรียม
พร้อม ไม่บอกเขาแล้วเราไม่รู้นะตอน
เลย
ค่ะ
ติดต่อไปว่าน้องเคยมาไหม
อ่า
เดี๋ยวมาถามหน้างานเอาละกันปรากฏไม่เคยมาเลย
ค่ะ นะ
ไม่เคยมา
พี่จะบอกว่าเดี๋ยวพี่ส่งน้องเก่งขึ้นไป
<laughs> ไม่ได้
เดี๋ยวพี่รออยู่ข้างล่าง
มาแล้วไม่ได้เลย
ไม่เก่งจะบอกว่าเก่ง เวลามีเพื่อนมาหรืออาจารย์เรามาเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะบอกว่าเก่งอยากมาเขาบอกว่า ขึ้นไปแล้วเดี๋ยวมาส่ง
เดี๋ยว
เราก็เลยว่าเอ๊ะทำไมทุกคนพูดเหมือนกัน
แน่นอนเทปนี้
สายยานพญานาคต้องมาที่นี่
ถูกต้อง ที่สุดเลย
มากราบปู่อือลือ
แล้วแน่นอนว่ามานี่ต้องไม่ธรรมดาเพราะว่ามาเก่งทัชยะ
ใช่
งั้นไปพร้อมเลยไหมคะไป
พร้อมครับ
ไปลุย
ลุยกันค่ะไปเลยนี่เลยค่ะไป นี่แหละทางนี้เลยได้เลยพี่เก่งมา
ไหนครับผมไม่เห็นใครเลย
ทางนี้ครับพี่เก่ง
โอ้ย
พี่บุ๋ม
ฮะ
พี่เก่งเป็นไงบ้าง
สบาย
เดี๋ยวจะมี A B C D จนถึง L
อ๋อครับ
นะและที่สำคัญข้างหน้าก่อนจะถึง A นะเราจะต้องเดินทางลอดถ้ำเต่า เขามีความเชื่อว่าหากลอดไปแล้วเนี่ยสุขภาพพลังจะกลับมาเทวดาปู่เนี่ยจะย่นย่อระยะทาง
ครับ
นะคะงั้นไปเราไปเดินลอดถ้ำเต่าข้างบนเลยป่ะพี่เก่งพี่บุ๋ม จุดนี้พี่เก่งคะ
อันนี้คือ
กันว่าเราเอ่ยนามว่าเดือยนาคราชนะคะลักษณะเห็นไหมคะเหมือนกับหงอนเสียนนะคะขององค์นาคราชที่โผล่พ้นมาจากธรณีเขาบอกว่าหากมีโอกาสได้นะขอนะอนุโมทนาบุญให้กับองค์ปู่พญานาคราชโดยเฉพาะปู่อือรือให้หนึ่งการงานอาชีพของเราเนี่ยสำเร็จจุดสูงสุดยอดเพราะนี่คือส่วนสุดยอดขององค์นาคราชของเสียนเลย
สาธุ
นะอ่ะเรามานะฮะตั้งจิตอธิษฐานด้วยกันนะคะ
ขอให้ Best International ดัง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 เพียง
สาธุ
โจ้ปกติอะ
ค่ะ
คนที่เดินขึ้นมาต้องแข็งแรงถูกไหม
หนึ่งแข็งแรงสองบางทีนะอาศัยศรัทธาพี่ผมพี่เก่งบางทีนะเคยได้ยินไหมอายุ record ที่สูงที่สุดคือ 96 ปีนะที่เนี่ยแล้วเดินขึ้นมาได้ปกติบางทีนะคะมันก็จะแบบว่าเหมือนเขาต้องใช้พลังนะคะแน่นอนเลยตรงนี้เรามาดูกันตรงนี้นะพี่เก่งพี่ผมนะคะซึ่งนะคะเดี๋ยว เราจะขึ้นไปข้างบนจุดนี้เห็นไหมคะ
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้
เราอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็จะขึ้นไปข้างบนตรงนู้น
สนับสนุนโดย Magic Farm Fresh คัดสรรสิ่งดีๆ จากวัตถุดิบธรรมชาติ
Best International Travel and Agency
บ้านระเบียงขาว
ครึ่งทางแล้ว
ครึ่งเลยนะ
ครึ่งทาง จริงเนี่ย
จริงจริง
ไม่เราเดินขึ้นมากี่โมง
เราเดินขึ้นมา
ก็ได้ประมาณ2 ชั่วโมง
เขาบอกที่10 นาทีถึง
ค่ะ
ถึงไหนครับ
ถึงไหนครับ10 นาที
ถึงจุดพักต่อไป
ถึงสวรรค์แล้วแหละค่ะตอนนี้ตรงนี้ก็อีกประมาณ500 เมตรเองพี่
500 เมตรโอเคก็เดี๋ยวอีกประมาณ1 ชั่วโมงเราจะขึ้นไปถึงจุดที่เรียกได้ว่าสูงสุดละ
ซึ่งพี่ปุ๋มจะไปรอเราข้างบนแล้วก็เดี๋ยวเราจะรอถ่ายทอดสดด้านล่าง
เดี๋ยวพี่ลงเลยแล้วกัน
ไป
โอเคไป
โอเคครับ
ตอนนี้เราก็
ครับพิชิตแล้วเนี่ยผู้พิชิตถ้ำนาคา
เป็นผู้
เอาใหม่อีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยว
ผู้พิชิตถ้ำนาคา
เสียงคุณเป็น
เหรอ
เสียงไม่เสียงคุณเป็นอะไรคะเบาตอนเมื่อกี้คุณยังตะโกนดังอยู่เลยค่ะเก่งทัชยา
รู้สึกว่าออกแรงเท่าเดิมนะ
อ๋อแรงเท่าเดิม
แต่เสียงไม่เท่าเดิม
ไม่แต่จะสังเกตตลอดระยะทางขึ้นมาน่ะสิ่งที่มันเป็นมหัศจรรย์นะก็คือไม่ร้อนเลย
โอ้
ใช่
แต่ตอนนี้เหงื่อคุณไหลนะ
อ้าวไม่
ฟิลอบ
มันขับเอาสิ่งเรียกว่าลมเพลลมพัดของไม่ดีขึ้นมาระหว่างนี้นะปุ๊บเนี่ยแน่นอนระหว่างทางเนี่ยเป็นเขตสัปปยสถานที่ครูบาอาจารย์โดยเฉพาะหลวงปู่วังเห็นไหมศิษย์ของหลวงปู่เสาเห็นไหมแล้วก็ครูบาอาจารย์หลายท่านเนี่ยได้ใช้ที่นี่เป็นจุดวิปัสสนาและพิชิตนะคะเรียกว่ากิเลสและมาร ไปเลยกันไป
ครับ
นะคะช่วยพยุงนี้
ขอเสลียง
ไป
คุณ
เดี๋ยวเติมศูนย์ข้างหลังตัว
มานี่มาเติมศูนย์ตรงนี้เอามีปากกาไหมเติมศูนย์อีก200 เมตรนะ
อุ้ยเดินทางเห็นไหมแป๊บเดียวก็เหลือ20 เมตรแล้ว
ถึงแล้วเดี๋ยวดีใจ
บริเวณตรงนี้
นี่อันนี้บอกหุ้ยขนลุกเลยดูสิคุณเห็นไหมคะนี่ป้ายเรามาถึงแล้ว ค่ะนี่เลยนี่นะจุดที่นะคะข้อห้ามในการเข้าชมถ้ำนาคาสิ่งสำคัญคือรองเท้าเสื้อผ้าและก็แน่นอนเลยค่ะห้ามนำหนึ่งนะคะ ทิ้งเชื้อเพลิงนะคะ วัสดุต่างๆแปลกปลอมบางคนเนี่ยนะมี เครื่องบวงสรวงสักการะ เป็นอาชีพบูชาเราเข้าใจอย่างศรัทธาแต่อย่าลืมว่ามาแล้วเขตอุทยาน จะต้องมีการดูแลแล้วเรื่องสำคัญเราต้องรักธรรมชาตินอกจากบารมีปู่ปู่ไม่ต้องการอะไรหรอกอย่างเดียวที่สำคัญคือบุญและบารมีเรามาทำให้หนึ่งบารมีแห่งการเข้าสู่พุทธศาสนาศรัทธาพุทธธรรมสงฆ์เนี่ยได้ถึงเห็นไหม
แล้วก็ที่สำคัญห้ามเอามือไปสัมผัส อันนี้เรื่องสำคัญเลย
ใช่ใช่ใช่
และที่ทราบมาว่าห้ามขีดเขียนมีอยู่ช่วงหนึ่งพี่เวทที่ขีดแล้วก็มีเรื่องราวที่แบบ
ไม่
ไม่ดีเกิดขึ้น
ดูดิขนผมลุกเลย
งั้นเดี๋ยวพาไปห้องน้ำก่อนพี่
พอพูดถึงห้องน้ำ
ค่ะ
ห้ามใช้ทำเป็นห้องน้ำ
ไม่ได้เลย
ข้อ9ครับผม
เขาก็เอ๊ะเหมือนบอกใบ้อะไรสักอย่าง ไปค่ะ
อืม
โอ้ย
สวยงามมากๆสดชื่น แล้วก็ทรงพลัง
มากี่ครั้งกี่ครั้งก็มีความรู้สึกว่า มีความแข็งแกร่ง เพราะเป็นพญานาคผู้ชาย
และที่สำคัญอบอุ่นด้วยเก่ง
เย็น ฮะ
นะ
ก็จะดูว่าตรงนี้เริ่มชัดเจนมากขึ้นเริ่มมีเกล็ดมากขึ้นก็คือส่วนของ
ลำตัวขององค์ปู่พญานาคราช
ครับ
เราเชื่อกันว่าองค์ท่านมาจากมุมด้านโน้นแล้วเลื้อยนะฮะใช้ตัวของท่านเนี่ยนะเข้าไปมุ่งหน้าสู่เบนของถ้ำนาคาของจริง
ครับ
ซึ่งตรงนั้นจะเป็นจุดที่เรียกว่าเป็นประตูเมืองบางบทสมัยก่อนเรียกว่าถ้ำแกลบ
อืม
สมัยก่อนเพราะคนโบราณเขาเห็นเขาพบบางทีนะคะวันพระวันโกนเนี่ยอยู่ดีที่เนี่ยก็มีร่องรอยของแกลบ
อืม
ก็เชื่อกันว่านะอีกเมืองหนึ่งอีกฟากหนึ่งคือเมืองลับแลเนี่ยเขาก็ทำมาหากิน
ใช้ชีวิตตามปกติ
ใช้ชีวิตตามปกติแล้วก็ตีแกบดัดแกบปุ๊บเอาแกบนั้นมาทิ้ง แล้วคิดดูเดินมาตั้งกี่ร้อยนี้แล้วใครจะแกบมาไหน
อืม ไกลขนาดนี้จะมีแกลบได้ยังไง อืม
นี่คือเราเรียกว่าถ้ำแกลบแต่ว่า สายมูทั่วไปเนี่ยมาเพื่อจุดนี้
แต่เนี่ยมันคือความมหัศจรรย์อะ
นะ
ที่ จริงๆอะมันมาถูกค้นพบเนี่ยตอนโควิด ช่วงยุคโควิดพอดีทั้งที่มันมีมานานแล้ว
ฉะนั้นตรงนี้เรามาอยู่ที่จุดเรียกว่าจุดจักรวาลแห่งวังนาคินปู่อือลือนะคะส่วนหนึ่งนะคะนอกจากที่บริเวณของอำเภอบึงโขงหลงที่เป็นนะคะไม่ว่าเป็นศาลนะของท่านทั้งอันองค์เก่าศาลอันใหม่รวมถึงเกาะดอนโพ จุดนี้เป็นจุดที่ เรามาเนี่ยไม่ได้เอาแค่ความสวยงาม เรามาดูความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่เกิดขึ้นมาโดยที่ไม่ใช่มนุษย์สร้าง
ใช่ ตรงนี้คือ
นะ เป็น ถ้ำนาคา นี่คือหัวใจ
อืม
เดี๋ยวเราน้อมนางกราบไหว้ พระพุทธรัตนตรัยก่อนนะคะ นี่คือหัวใจของสายมูนะคะถ้าเกิดจะว่าไปแล้วเราก็เป็นศิษย์นะฮะเอกที่มีพระศาสดาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอาจารย์ของเรา
ครับ
เราควรที่จะต้องมานะกราบไหว้บูชารัตนตรัยสมาทานศีลเสกตัวให้ศักดิ์สิทธิ์มีพลังแล้วส่งต่อให้กับบรรดาเทวดาเทพมรุกขะ ผู้ที่ดูแลรวมถึงบรรพชนทั้งหลายปกปักรักษาดินแดนองค์ราชาองค์นาอาณาจักรต่างๆได้ที่สำคัญให้กับปู่อือลือและบรรดานาคราชทุกสายทุกตระกูล
สนับสนุนโดย
สลากออมสินพิเศษ 2 ปี เพิ่มเงินรางวัลที่ 1 เป็น 10 ล้านบาท ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
Magic Farm Fresh คัดสรรสิ่งดีๆ จากวัตถุดิบธรรมชาติ
ร้านยำคุณแม่ อร่อยแซ่บนัว
บริเวณตรงนี้
สำเร็จแล
ก็คือเป็นอีกหนึ่งที่สำคัญบนถ้ำนาคาที่
้ว ค่ะ
คนที่ขึ้นมาเที่ยวข้างบนมาขอพรปู่แล้วห้ามพลาดเลยตรงนี้พลาดไม่ได้เลย
ใช่ ใช่
ครับเขาบอกว่าเป็นจุดที่มาขอทรัพย์
นะตรงนี้เราจะเข้าใจและก็ได้เอ่ยนามว่าเป็นถ้ำหลวงปู่วัง
ถ้ำหลวงปู่วัง
ใช่ซึ่งหลวงปู่วังท่านเป็นครูบาอาจารย์ถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งภูลังกาผู้ที่ทำให้เรียกว่าบารมีแห่งภูลังกาเนี่ยเรียกว่ามีชาวบ้านเนี่ยได้เข้าใจถึงพุทธศาสนาฌานปฏิบัติแล้วก็ที่สำคัญเป็นศิษย์ของหลวงปู่เสา
ครับ
สายปฏิบัติของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเห็นไหม
สายปฏิบัติโดยตรงเลย
ใช่จุดนี้ก็โอเคเดี๋ยวเราจะพานะคะต่อเนื่องถัดไปปุ๊บเนี่ยไฮไลท์เลยเศียรพญานาคองค์ที่หนึ่งน่าเดี๋ยวเราจะไปกันเนาะไป
ขลุ่ยถูกสร้างด้วยต้นไม้จากธรรมชาติไปเข้าไปสู่เมืองใหญ่แล้วเนี่ยเขากลับมาเพื่อบรรเลงเพลงของธรรมชาติให้ป่าผืนเดิมได้ฟัง
โช
เห็นไหม
มาถึงแล้ว
ถึงแล้วพี่เก่งถึงแล้วจุดนี้
อันนี้ก็คือ ที่เรา
เศียรที่หนึ่งองค์นาคา
ค่ะ
ที่ ทำให้สายยานพญานาคและผู้ที่ศรัทธาในองค์ปู่อือลือเนี่ยเดินทางมาถึงตรงนี้
วิดูดิดูดิ
และที่สำคัญคือปกติเนี่ย บางคนมาก็จะแห้งนะแต่วันนี้เรามาใช่ไหมครูบาอาจารย์เนี่ยบอกเลยว่าตอนแกมาน่ะอาจารย์ตอนแกมาน้ำอ่ะเต็มแต่ตอนเนี้ย
ใช่ชื่อฤดูแล้ง น้ำทิพย์ ค่ะ
เรามาปุ๊บอ่ะก็มีน้ำให้เราอ่ะซึ่งยากปกติหายากใช่ไหมพี่
ถูกต้องแล้ว
เรามาถูกที่ถูกจังหวะเวลา
feel นี้ ฤดูนี้เนี่ยฝนตกก็คือหนักก็คือหนักน้ำก็จะเต็มเลยนะแอ่งนี่หมดเลย แต่แล้งก็คือแห้งไปเลยแต่นี่คือความพอดีที่ลงตัวนั่นหมายความว่าลูกหลาน นำบุญบารมีมาให้แล้วเราเชื่อกันว่านะตามสายยานพญานาคเขาว่ากันว่าหลายๆท่านนะฮะก็บอกว่าเนี่ยก็คือเป็นเขาเรียกว่าแก้วหรือแอ่งน้ำขององค์พญานาคราชที่ท่านเนี่ยได้โน้มเศียรท่านเนี่ยลงมาดื่มน้ำจากจุดนี้ เฮ้ยเรามาถึงแล้ว เอ้สาธุค่ะปู่
อืม
นี่ค่ะ เราถึงปลายทางแล้วนะคะ นี่คือเสียงที่3ค่ะ
ครับ ครับ
เป็นสุดท้ายปลายทางของการปฏิบัติบูชาเดินทางขึ้นสู่ถ้ำนาคาแล้ว
เรียกได้ว่ามาตั้งแต่ตอนสว่าง
ใช่
คุณทัชยาค่ะเป็นยังไงบ้างอิ่มไหมวันนี้
ครับ อิ่มมากแล้วเราเคยได้ยินมานานแต่ยังไม่มีโอกาสได้มาต้องขอบคุณบันทึกท่องเที่ยวที่ให้เก่งได้มีโอกาสได้มาในวันนี้แล้วก็เราได้ซึมซับถึงบรรยากาศนะในแง่ถ้าเกิดไม่ได้มองเรื่องมูนะตัวเก่งเก่งรู้สึกว่าเราได้ออกซิเจนเราได้ออกกำลังกายใช่ไหมครับ
อืม อืม
อืม
แล้วเรามาซึมซับธรรมชาติที่หาไม่ได้ทั่วไปอ่ะ
ใช
ที่หาไม่ได้ทั่วไปไม่ว่าจะเป็นน้ำก็ดีหรือแม้กระทั่งลายต่างๆของหินก็ดีมันคือความงามของธรรมชาติ
่ ถูกต้อง ถูกต้อง
นะครับ ที่สำคัญนอกจากขอบคุณพี่ๆต้องขอบคุณพี่ๆอุทยานที่มาช่วยอำนวยความสะดวกด้วยนะน่ารัก
โอ้ยน่ารักมาก
ดูแลอย่างดี
มากๆดูแลอย่าง
ใช
มากๆเลย
ดีครับ
่ใช่นะฮะซึ่งมีนาไกด์อาสานี่คือสำคัญเลยนะ
ครับ
มีความจำเป็นเลยเพราะว่าเขาจะรู้เส้นทางแล้วก็เขาเรียกว่าเหมือนกับมองว่าความปลอดภัยในการเดินทางเนี่ยสำคัญ
ใช่ บางทีศรัทธาเราเข้าใจแต่ต้องปลอดภัยด้วย
อืม ถูกต้องนะคะ
เพราะบางจุดบางอะไรมันก็จะมีแบบมันก็จะมีน้ำมีอะไรลื่นๆถ้ามาช่วงหน้าฝนน่ะ
อืม
ครับ
อืม
ที่เขาจะมาดูแลเราอย่างดี
อืม
อย่างที่บอกก็วันนี้เต็มอิ่มกับถ้ำนาคา
ครับ
สำหรับใครท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านสนใจอยากมาตามรอยมหัศจรรย์มูมาถ้ำนาคาแบบเรานะคะสามารถเข้าไปติดตามได้ในเว็บไซต์ bestinternational.com หรือเข้าไปในแฟนเพจ TikTok นะคะ search คำว่า Best International ค่ะเรามีรายการทัวร์ดีๆทั่วโลกนะคะโดยเฉพาะเส้นทางตามรอยนาคาแบบนี้
ค่ะ
ถือว่าเป็นเส้นทางยอดฮิตสำหรับคนที่แสวงบุญและอยากจะมาที่นี่
ที่สำคัญทุกวันเสาร์นะคุณผู้ชมค่ะเวลาดีๆ
เนาะ
3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มนะ
ครับทางททบ5นะครับดูช่อง5กดหมายเลข5นะครับ
แล้ววันนี้นะคะเรา3คนต้องขอลาไปก่อน ความเชื่อความศรัทธาขององค์พญานาคยังคงอยู่ในสัปดาห์หน้านะคะเรายังคงอยู่กันที่ภูลังกาค่ะนะคะวันนี้นะคะบุ๋มค่ะ
ผม เก่งครับ
โจโจ้นะคะ
เราสามคนลาไปก่อนนะคะนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ
นาคารักษานะคะ
3สิ่งศักดิ์สิทธิ์มหัศจรรย์ คำชะโนด ถ้ำนาคา ถ้ำนาคี ขอพรปู่อือลือ ชมพระอาทิตย์ยามเช้าที่หินสามวาฬ เดินทางธันวาคมนี้ เริ่มต้นเพียง 7,999 บาท สนใจติดต่อ Best International หรือแฟนเพจ Best International หรือตัวแทนจำหน่ายที่มีสัญลักษณ์ Best ใกล้บ้านท่าน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพาไปพบกับโครงการครัวชุมชนสำรับออมสินภายใต้โครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพครับซึ่งนี่จะเป็นโครงการที่ช่วยเสริมสร้างพัฒนาศักยภาพด้านการประกอบอาหาร ที่สอดคล้องกับภูมิปัญญาท้องถิ่นครับโดยธนาคารออมสินและเชฟชุมพลแจ้งไพรเชฟอาหารชื่อดังระดับโลกได้มอบองค์ความรู้อย่างรอบด้าน ทั้งเรื่องการสร้างอาชีพให้กับผู้ประกอบการ และรองรับนักท่องเที่ยวให้กับชุมชนครับ แล้ววันนี้นะครับผมพาทุกท่านนะครับมากันที่ชุมชนเกาะช้างบ้านปางห้าซึ่งอยู่อำเภอเหนือสุดของสยามประเทศครับนั่นก็คืออำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย เรามาติดตามกันนะครับว่าเชฟชุมพลแจ้งไพรเชฟมิชลินสตาร์2ดาว และทูตอาหารด้านความยั่งยืน องค์การสหประชาชาติ จะมารังสรรค์เมนูอะไรให้กับชุมชนแห่งนี้ ตามผมมาเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตาต้านะคะ เพมพิชาชั่วโมงคนค่ะ เป็นเจ้าของบ้านสวนอุ้ยคำโฮมสเตย์ค่ะ บ้านสวนอุ้ยคำนะคะ ก็เริ่มมาจากชุมชนของเราค่ะ รวมตัวกันเป็นชุมชนท่องเที่ยวนะคะเพราะว่าชุมชนของเราค่ะ
อืม
เป็นชุมชนที่ติดชายแดนค่ะ
อืม
มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม แล้วก็มีความหลากหลายทางอาชีพค่ะ เราก็เลยรวมตัวกันเป็นชุมชนท่องเที่ยวค่ะ ตอนดึกๆอะค่ะ เวลาลูกค้าจะออกไปทานอาหารด้านนอกค่ะ มันไกล
ครับอืม
เราก็เลยคิดว่า ถ้าเรามีโฮมสเตย์อะเราก็ต้องควรมีร้านอาหารให้ลูกค้าด้วยค่ะเพื่ออำนวยความสะดวกค่ะ
อืม
เชฟนะคะเข้ามาช่วยรังสรรค์เมนูใหม่ค่ะ ก็เลือกจากวัตถุดิบหลักของหมู่บ้านเรานะคะ ก็คือผักเชียงดาค่ะ
อ่า
นำมาเป็นเมนูใหม่และเมนูพิเศษค่ะ ที่เสิร์ฟในร้านบ้านสวนคำค่ะ ก็จะมีแกงฮังเลนะคะ น้ำพริกออมสินค่ะ ผักเชียงดาใส่ไข่ค่ะ
อืม
ข้าวเหนียวเปียกลำไยทองค่ะ แล้วก็จะเป็นชาผักเชียงดาลำไยทองค่ะ สามารถติดต่อมาได้นะคะที่ Facebook Page นะคะ บ้านสวนอุ้ยคำค่ะ หรือว่าโทร 0842423289 นะคะ
คุณผู้ชมครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งชุมชนนะครับที่ได้รับการคัดเลือกจากธนาคารออมสินให้เข้าร่วมโครงการครัวชุมชนสำหรับออมสินภายใต้โครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ต้องขอขอบคุณธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมที่สนับสนุนให้คนไทยมีอาชีพ มีรายได้ และมีโอกาสลุกขึ้นสู้อีกครั้ง และในสัปดาห์หน้านะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปพบกับโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ซึ่งจะเป็นชุมชนไหน และจะเป็นเมนูอะไรนั้น ต้องรอติดตามชมกันนะครับ วิกฤตทำให้คุณล้ม โครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพทำให้คุณลุกได้อีกครั้ง ธนาคารออมสินพร้อมเคียงข้างคนไทยก้าวข้ามผ่านทุกวิกฤตไปด้วยกันสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม